มาครับทุกคน วันนี้เราจะมาล่าท้าผี แห่งบ้านบ้านหนึ่ง เป็นบ้านร้างที่เฮี้ยนมากครับผมทุกคน ไป ล่าท้าผีกันดีกว่า เฮ้ย มันเปิดไฟเลยมันเปิดไฟเอง ไอ้เหี้ยผีมันร้าย
เอาเอา
เอาดี
ครับ
ต้องมาเปิดตู้ไฟว่ะ
ฮัลโหล คือเฮลนี่แล้วมันปิดเลยเหรอ
เออเหี้ย กูดูตู้ไฟตรงไหน
เกินไปว่ะ
หมดตู้ไฟอยู่ชั้นล่างว่ะใต้ดินเลย
ไปดู
รีโมทกูหาย
ไปเปิดไฟก่อนครับเดี๋ยวหลอน เฮ้ยตรงนี้ประตูเปิดเอง ฮัลโหล
เฮ้ย
Are you here?
ประตูตรงนี้เปิดเอง
เออประตูมันเปิดเองทุกห้องเลยเหรอ เราไม่ได้เคยมาเปิดเลยอะ
ไอโมผีอยู่ห้องครัว
รู้ได้ไง
แปดองศา
ประตูมันเปิดเองอะ
อาจจะมีที่ ไอ้สัตว์แบบเมื่อกี้ก็แบบกว่าจะเจอห้องไอ้สัตว์
เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยเจ็ดองศา
ต้องไป มันไปติดลบเลยนะเว้ยเดินทั่วๆก่อน มึงอย่าเพิ่งปักใจไอ้สัตว์ นี่ชั้นใต้ดินอยู่นี่
มองไม่เห็นอะไรเลยไอ้เหี้ย
ชั้นใต้ดินก็เย็นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยห้องนี้เฟยห้องนี้ห้องนี้สี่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 
ห้องไหน ห้องไหน
โอ้ยเหี้ย
เมื่อกี้ขึ้นสี่
ไอโมเย็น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 ห้องใต้ดิน
คือห้องไหนอะ
ห้องชั้นใต้ดิน
พี่ ไอโมดูสัญลักษณ์ที่พื้นดูสัญลักษณ์ที่พื้นก่อน
เออเล่นไงอันนี้เล่นไง อันนี้เล่นไม่เป็นอ่ะ เล่นยังไงเนี่ยต้องจุดเทียนเหรอเราไม่มีหินเนี่ยเราไม่มี ตกใจหมดเลย ตรงนี้ตรงไหนตรงไหนเย็นตรงนี้เหรอ
ตรงนี้เลย
อ๋อ เหี้ยบูชาซาตานไปเซ็ตของก่อนปาละ
เก็บ ไปด้วยดิ
บอกแล้วไม่ใช่ห้องนี้หรอกไอ้เหี้ย แต่องศามันเด็กน้อยไอ้เหี้ย
เออว่ะ
เฮ้ย อ๋อตกใจกด double click
<laughs> อะไรทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ไอ้สัตว์ประตูบั๊กไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดังจี๊ด
นี่ดูพี่มีอะไร
อุ้ย การช่าง
อ่ามาแล้วหนึ่งอย่าง
กูถึงว่าละผีเฮี้ยนไอ้เหี้ย
อ๋อ <laughs>
เอากล้องวิดีโอไปเฟย
เออในมือกู
พี่เอาไฟนี้แทนได้ปะ
เป็นการเล่นเกมไปกินไปนะ หัวจิวเหรอ ผีเหี้ยไม่เคยน่ากลัวหรอก
อุ้ยให้เกียรติไอ้เฟยนำเลย
มามามา
ให้พีเตอร์นำแล้วกัน
เออมันจะได้มีพิธีกรแหละ
ใช่ใช่
ไป
ต๋องกพล
กูทุบนาฬิกาทิ้งได้ไหม ใจ
จะเอตัวเอง
แป๊บเอ้ยมีค้อนอีกแล้วอะแป๊บนึง ห้ามใจไม่ไหว
ไอ้สัตว์ประตูเปิดเองอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยข้างหลัง
เก็บพั่วได้ไหม
Hello where are you
เอ้ยเอ้ยเอาแล้วไง
เฮ้ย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 
กับพริบไฟเล่นนิดหน่อยนะหยอกหยอกกันไป
Where are you
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน
<laughs> พี่เต้เตรียมถ่ายรูปแล้ว
อยู่ไหนมันอยู่ไหนพี่หันไปฝั่งไหนอะ
Where are you
โอ้ยมันตอบแล้วเพื่อนมันตอบแล้ว
โอ้ โหย โอ้โหย
Can you write something? Can you write something?
โอ้ย
What do you want
ไฟดับเปิดไฟได้ ไหม
Should we leave
เปิดตรงไหนอะอันนี้
นี่ตรงนี้โมเออนั่นแหละ Where are you Speak to me Speak to me
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
แต่ผีตัวนี้มันร้ายกว่าที่อื่นหน่อยโม มึงดูเสียงมันดิเออเสียงเสียงมันเลยนั่นแหละ
มาถึงมันเอาเลยเดี๋ยว
แม่งดู โอ้โลไป เพ
Where are you Give us the sign Do you want us here
เอ่อ you need girlfriend สงสัยไม่อยากได้พาละ
เฮ้ย
ไอหยอกหยอก
ไปไหนรอด้วยดิ
เออผมผมไปเอาของผมไปเอาของ
Where are you
เฮ้ย
เฮ้ย กูไวโทษที
Spirit Box ตั้งกล้องยังอ่ะเฟย
เรียบร้อย
ก็เหลือดูไอ้นี่เอาไอ้นี่ไปแปะ ชิบหายออกมาแล้วไม่ปิดไฟด้วยจะเห็นไหมเนี่ย หรือปิดแล้ว ไม่ปิด
ขึ้นมาสี่ นี่ขึ้นมาห้า
ผีหรือเหี้ยอะไรเนี่ยกราฟหัวใจ เหมือนกราฟหัวใจแล้วผีมันขึ้นขึ้นลงลงไม่เหมือนตามเมื่อกี้แม่งนอนแบบนอนทั้งเกมอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนหลับอยู่อ่ะมันเรียกว่ากูมาบ้านมึงอ่ะไอ้เหี้ยตามเมื่อกี้
แต่กูคิดว่าการคริปโตยึดแม่ ไป
ไป สติเรายังดีอยู่
ไหนไหนไหน
Spirit Box นำเลยครับไม่ได้ซื้อไม้กางเขนมาว่ะลืมไว้กันผีซะหน่อยไม่ใช่กันไม่ก็ได้ก็เถอะไอ้เหี้ยซื้อมาอะไรเพื่อนตายตลอดไอ้เหี้ยกูมาหายายมันไอ้เฟรนนำเลยเพื่อนกูถือกางเขนให้โยนใส่หน้าแม่งบีบคอเพื่อนกูตรงหน้าเลยไอ้เหี้ยสัตว์
ไม่ได้ตาย มัน
อย่าเพิ่งพูดนะเฟย์
Where are you?
เฮ้ย
Where are you?
เฮ้ย
เฮ้ยประตูไปไหนวะ
ใช่เหรอ
เออหาไม่ได้
กูอยู่ห้องนู้นแน่เลยเฮ้ยซนจังเลย
มันบอกให้ มันบอกให้เข้าไป
เราเนี่ย
Give us a sign.
มีมีไง
มีอะไร
มีอ่ะบอ
มีรอยนิ้วมือนี่ไง
ไหน
ถ่ายถ่าย
พีเตอร์พีเตอร์ถ่ายพีเตอร์ถ่ายพีเตอร์ถ่าย
ไหนต้องถ่ายปะ ไหนไม่อยู่ไหนอะอ๋อนี่
หลังประตูหลังประตูเนี่ย
แป๊บแป๊บแป๊บไหนไหน
แฮะ
เฮ้ย
พีเตอร์เต็มถ่ายรูปพีเตอร์เต็มถ่ายรูปพีเตอร์พีเตอร์ถ่าย
โอ้ย
ไม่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 ไล่มันแค่มันแค่หยอกมันแค่หยอกมันแค่หยอกมันยังไม่ปิดไฟมันไม่ปิดไฟ
รูปก่อน
ถ่ายรูปยังอ่ะเมื่อกี้ตรงประตูอ่ะ
ยังไม่ถ่ายกดผิด
อี เอฟสั่งเท่าไหร่อ่ะ
พีเตอร์หนีไปเลยยังไม่ลงมาเลย
อี เอฟ สี่กลับมาก่อน <laughs> โอ้ยไปแล้วไกลเลย
แป๊บนึง เอาไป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  ไหนไหน เออส่องส่องให้หน่อย
หายไปแล้วหายไปแล้วเนี่ยเจอแล้วถ่ายเร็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 ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
Where are you?
เพิ่งเรียกมันไอ้น้องชาย ปิดประตูด้วยเปิดเกะกะ
เย็ดแม่ ดุซะด้วยไอ้ เหี้ย
Speak to me. What do you want? เธอสอนแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วว่ะ
โอ้ยขยันเปิดจังเลย
กูไม่เข้าไปนะ ไม่เอา
ไม่ไม่ไม่
ปิดประตูเปิดทำไมเออ
Do you want us here? Should we leave? ไอ้โบยเหี้ย
เฮ้ย
ไม่ไม่ปิดไฟสร้างบรรยากาศมันจะได้แบบ อู้
ไอ้เหี้ยไม่มีใครอยู่กับกูเลย
มันเจ็บคอนิดหน่อย <coughs> เปิดเปิด
เฮ้ยกูวิ่งไม่ได้
เปิดไฟต่ำหน่อยครับเปิดไฟต่ำหน่อยครับไฟสูงไปแสบตา โอ้ผีขึ้นสิบ ออกมากันยังอ่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
โอ้ผีขึ้นเนี่ยเต็มกราฟ
อืม
โอ้โห ไม่ลงด้วย เฮ้ยมันไม่ลงเลยอะ ขอลงมาจะเยอะลงทีอะ น่ากลัว
ว่าตาหน้ามีคนตายแน่เพราะว่าสมองก็เหลือน้อยแล้ว
ภารกิจสุดท้ายคือเราต้องถ่ายรูปผีนะทุกคนต้องยืนรวมกันนะอย่าวิ่งกันเลยนะ
มี Spirit Box แล้วก็
โอ้โห บอกใครก่อน
Fingerprint สองอย่าง
เพราะว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยืนยืนแล้วผมมาพูดแล้วพี่เตอร์เตรียมกดถ่ายเลย
ไม่ไม่แล้วพี่จะต้องถ่ายตอนไหน
ถ้าต้องเห็นผีอะต้องมาเดินมาใส่หน้าเราอะ
พอไฟดับดับปุ๊บเราห้ามวิ่งเลยไม่ต้องวิ่งแล้ว
แล้วคือ
ไป ตายก็แค่เกิดใหม่
เราเราเออเรารอรู้เลย ว่ามันจะเอาใครเพราะว่ามันไม่มันมันสุ่มเอาใช่เหรอ
ใช่
อ๋อก็คือตายคนหนึ่งมันก็จะ หายไปใช่ไหม
ใช่มันจะหายไปเลยมันไม่ได้ล่าต่อเลย
โอเค
ไอสัตว์ไม่เคยเห็นอะผี triple kill อะไอสัตว์
รอสามอะ
ไล่ไม่หยุดเลย รอสามเลย
ผีที่ฟอร์เรนในเหี้ย
แต่มันไม่เคยดับไฟนะถือว่าเป็นผีที่ดีน่ารักจริงเชียว
อ่ะ จุ๊บแม่งที
ดับได้ไงไฟอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไม่ดับไปเลยมันก็เดินมาเปิดอีก
อ่ะจะไม่ ไปไหนแล้ว
Where are you
จะอยู่ตรงนี้แล้ว
สมุดเขียนปะ
มุดอยู่ไหนอะ
ไม่เขียนไม่เขียน Speak to me Should we leave Speak to me William
ไอ้ไอ้วิลเลียมเหรอ
เออ
วิลเลียมเดโฟป่ะเนี่ยยืนไอ้เฟยยืนในวงนี้ยืนในวงนี้ดิเนี่ยไอ้วงซาตานเนี่ยเออตรงนี้เลยเออยืนปุ๊บมีเรื่องเลย
วิลเลียม เฮ้ย อย่าวิ่งผมก็พูดอยู่ว่าอย่าวิ่งไอ้เหี้ย
ไม่เหยียบปุ๊บมีเรื่องเลยพูดดิ
Hello What do you want
อายุนูบ
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
อย่าวิ่ง Give us a sign Speak to me William
เนี่ยยืนกันสองคนแล้วเนี่ย
Where are you
ทั้งหมดเขียนปะ เงียบกริบ
เหี้ย
Come with me now โอ้ยเหี้ยหลอดไฟแตกเลย
โอ้ยหลอดไฟแตกโอ้ยยังยังไม่โผล่มา
เฮ้ยอย่าวิ่งก็ตีขาแตกเลย
Do you want us here
ผมวอร์มรอผมวอร์มรอไง
Should we leave
ฮะฮะ ฮะ
Are you there
โอ้ย แหลกยัง เพิ่งมานะ
What do you want
Can you write something มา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 
เฮ้ย
เจอพีเตอร์เดินมากำลังเดินมาพีเตอร์กำลังเดินมา
ไหนอะ ไหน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 ให้ถ่ายตอนไหนบอก
เตอร์ถ่าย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 เลย
ถ่ายเลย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 
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วไม่เจอเจอว่าไม่รู้
ตาย
ใครตายอะ
เฟรถ่ายไปก่อนเฟรแล้วเฟรตายแล้ว
ไหนอะ เอ้ามึงยืนทำเหี้ยอะไรเอ้าบั๊กเฉย
เราไม่มีกางเขนเราไม่มีกางเขนอะเราจะทำไง
ถ่ายแล้ว ไปดีกว่าพี่อยู่แล้ว
ถ่ายติดผีไปละ
ไม่รู้ว่าอันไหนคือผีไม่ผีอ่ะ
ไปเลยจ้า ซิ่งซิ่ง เฮ้ยเสียงอะไรอะ มาไล่ต่อมาไล่ต่อ
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยเปิดไม่ได้
มันล็อกมันล็อกมาไล่ต่อมาไล่ต่อ
มันอยู่ชั้นล่างอยู่มันอยู่ชั้นล่างอยู่
ต้องทำไงอ่ะ
ไฟหนี
เฮ้ยมันอยู่ชั้นล่างอยู่
ปิดไฟเนี่ย รอมันหยุดหันก่อน
มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันขึ้นไปข้างบนแล้ว
ถือกล้องรอเลยพีเตอร์
ถือแล้วแล้วพี่ต้องเปิดไฟปะ
หายมันไปยังอะเฟย
ไปแล้วไปแล้วพีเตอร์ออกไปเลย
เปิดประตูเร็วเปิดประตู
กูอยู่นะ กลัว
เอาออกมาเลยออกมาเลยไม่มีแล้ว
เหี้ย สัตว์
เหี้ยกูกลายเป็นผีช่วยไอ้เหี้ยเหมือนในหนังอะ
เหี้ยผีดีว่ะ
เอา ถ้าตายแล้วมันจะเห็นเหรอ
นี่ไงเว้ยถ่ายรูปผีเสร็จแล้วถ่ายติดถ่ายติดใช่ปะ
เฮ้ย
ได้ เลยแยก
เออ
ใช่ปะ
ประเภทผีแล้วอันแรกอะ
ชิบหายแล้ว อี เอ็ม เอฟ ไม่ได้ดูสมุดไม่เห็น
สมุดไม่เขียน
ใช่
ตอนนี้มีสองอันนะว่าเป็น
โอ้ยศพไอ้เหี้ยเฟยบังกล้องอีกไอ้เหี้ยตายเป็นภาระอีกไอ้สัตว์
โอ้โห
<laughs>
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอโมแคปมาให้ดูดิ กูอยากเห็นว่ะ
ฮะ เนี่ยบังเต็มจอเลยอ่ะ
โหไอ้เหี้ยบังกว่า
นี่ไงไอ้สัตว์อีกอันหนึ่งไม่รู้เลยอ่ะ Freezing ไม่มีแน่ๆเขียนก็ไม่เขียน ไม่ใช่ Poltergeist Phantom ไม่ใช่ Ghost Orb เหรอ Ghost Orb ไม่ได้ Ghost Orb ไม่ได้
หมดเลย
Freezing Freezing ได้ อี เอ็ม เอฟ ได้ อี เอ็ม ไม่ได้ ตัดทิ้ง
Freezing ได้ โอ Freezing ได้ อี เอ็ม เอฟ เหรอ อี เอ็ม
DOTS
เอฟ ไม่ได้เหรอ
อี เอ็ม ไม่ได้ Ghost Writing ได้เป็น Poltergeist แต่กูไม่ได้ใช้ Poltergeist หรอกไอ้เหี้ย
Ghost Orb ก็ไม่ได้ตัด
ตัด เหลือ DOTS กูเดาว่า DOTS นะ
Ghost Writing ก็มีนะ
มันเขียนเหรอ
มันยังไม่เขียนมันยังไม่สุดไงไอโม
โอ้โหกูเข้าไปรอบตายแล้วนะรอบเนี้ยเข้าไปคือตายแน่ๆเพราะว่าสมอง
ตายหมดอะ
มันตายแค่คนเดียวก็ลองเลือกเอา
โอ้โหเอาไง
ไม่ผมผมว่านะ
ไป
เพราะเราเดาเลย เอาของมาเยอะซะด้วย ว่าสมุดมันไม่เขียนเว้ยถ้ามันจะเขียนมันคงเขียนตั้งนานแล้วเว้ย ว่า DOTS เว้ย DOTS มันต้องใช้กล้องดูไงแต่เราวางกล้องไม่ดีอ่ะมันเลยไม่เห็นสักที กูเดาว่า DOTS นี่แหละ
อย่าเพิ่งเด็กกูเดินไปดูฮะ
เห็นเออดูได้ด้วยเหรอโกงอ่ะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ กูคือผีในผีไอ้สัตว์ ไม่เขียนไว้หมอ
อืมกูเดาว่า DOTS นั่นแหละเหลือ DOTS อย่างเดียว Phantom แน่นอนโหผีขึ้นสิแบบขึ้นแบบไม่หยุดเลย
เหี้ยกูเข้าไปกูตายอ่ะ ไอ้
<laughs>
กูไม่รอดอ่ะ
โอ้ดีนะเมื่อกี้แอบทันไม่งั้นแม่งแบบมันไล่ต่อเลยอะยังไม่ทันออกจากหน้าประตูมันจะไล่เลย
พี่ พี่ยืนอยู่หน้าบ้านอ่ะเอ้ยยืนอยู่ตรงประตูอ่ะแล้วปิดไฟ
แล้วประตูเปิดไม่ออกน่าจะเป็นทอม
แล้วต้องเลือก ต้องเลือกอะไรบ้างอ่ะ
เลือก fingerprint พี่แล้วก็ไอจุดเยอะๆ
จะเป็นเลยบอก
dot dot s แล้วก็ spirit box
เอ่อ P H A N ใช่ไหม
ใช่
เลือกละ
สตาร์ทรถแป๊บไม่เข้าไปดูแน่ๆดูกราฟขึ้นดิ
ขึ้นเกินอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
นี่แหละผี professional
ขึ้นไม่หยุดด้วย
สัตว์เกมแคนยอนเฮีย
<laughs>
ต้องถูกอยู่วะไม่ถูก
อุ้ย
ผีเฮียโปรตุเกสไอ้สัตว์มันเขียนสมุดหรอ
มันเขียนอ่ะมันไม่เขียนนี่
ใช่ยืนวางตั้งนานไม่เขียน
ได้มาร้อยหนึ่ง
อะไร ได้เงินเยอะได้เงินเยอะ
แปดห้า
จะร้อยหนึ่งเว้ยไม่ตายด้วยโง่ตายเว้ย
จับเอ้า
เหี้ยของกูหายหมดเลย
บอกแล้วอย่าวิ่ง
ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อเข็มด้วยเฟเฮีย
มึงดูดิเนี่ยพีเตอร์อะเวลห้าแล้วกูยังเวลสามอยู่เลย
บักแล้วมั้งไอ้เฮีย
เอาอะไรบ้างอ่ะ
กูยังไม่กูสิบสองเลยเนี่ย
ให้พี่ซื้ออะไรปะเนี่ย
high school ไหมไอ้เหี้ย
โอ้ยไปเดินเหนื่อยเฟเอาแค่นี้ก่อน
เดิน
เหนื่อย
เฮีย
ตายอ่ะ
โมกวันเนี่ยเฮียน
อะไรวะ
ไอ้ฟาร์มเฮาส์อะ
โอ้ยไอ้เฮียเฮียนจัดเลยอะ
เอาวะเอาวะ
เอาอันนี้ด้วยเอาอันนี้ด้วยเออ
ให้พี่ซื้ออะไรปะ
ไปแล้วพี่ซื้อไฟฉายมาก็ได้พี่ strong flashlight อะอันละห้าสิบบาทอะพี่
อันเดียว อันเดียวเหรอ
แล้วก็แล้วก็ smudge stick อันนี้ผมซื้อเองอันหนึ่งแล้วก็เทอร์โมมิเตอร์ด้วยพี่เทอร์โมมิเตอร์สามสิบบาท
แต่ อ๋อโอเค
นะครับ
ซื้อละ
รอพี่ให้ได้พอ
ได้เวลาซิ่ง
มีกูถ่ายติดผีด้วยเฟน
พี่เฟยยังไม่นอนเนี่ย
ยังเฟนยังไม่นอน
คือสาวดิ
สาวอะไรเพิ่งอาบน้ำเสร็จเลย
อ๋อ
พูดไปเรื่อย
<laughs> เหี้ยนาไม่ใช่อะไรฮะทำร้ายตัวเองอยู่
ไปครับทุกคน